พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเอค่ะอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ
อุ๊ย
ยี่สิบห้า
วันนี้นะยี่ห้าสาม
สองห้า
ยี่สิบห้าสอง
คนเลยนะ
ใช่ใช่
คนแล้วนะ
สามห้าคนเดียว
สามด้วยใช่ไหม
เออแต่มันมีห้าว่ะห้าสองห้าสองห้าสามโอเค
เออ เรามีเจ็ดนาทีคุณเอมาเลยค่ะ
จ้ะ
อ่าค่ะก็มีเรื่องอยากจะปรึกษานิดนึงค่ะว่าพอดีได้ feedback จากที่ทำงานมาว่าเราอ่ะเป็นคนที่น่าดุมากเหมือนกับว่าเวลาอยู่นิ่งๆเนี่ย
อ่า
คนจะไม่กล้าเข้ามาติดต่องานซึ่งสายงานเราเนี่ยก็เป็นสายงานราชการที่จะต้องติดต่อกับคนเยอะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็จะมี feedback จากคนข้างนอกด้วยคนในสำนักงานด้วยเนี่ย เขาก็ประมาณว่าทำไมคนนี้น่าดุจังไม่กล้าเข้าไปติดต่องานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อืมค่ะจนถามว่ามันมีผลกับงานไหมก็เริ่มมีผลแล้วนิดนึงก็คือว่า คนที่เขาจะต้องดีลงานกับเราตรงๆเนี่ย
อืม
เขาไม่กล้ามาคุยกับเรา แล้วเขาก็จะฝากผ่านคนในห้องแทนมาประสาน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะงานมันเลยดูช้าไป
อืม
จนจนเพื่อนในห้องกับ หัวหน้างานเนี่ยสงสัยเขาคงจะรวบรวมความกล้าค่ะเข้ามาเตือน
อืม
เหมือนเข้ามาแนะนำแหละค่ะว่า
อืมเออเออเออ
เนี่ยเออยิ้มหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยบางทีพี่ก็ไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ซึ่งจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่สนุกมากแต่เพียงแต่ว่าคือแบบพอมันเวลาอยู่เฉยๆแล้วหน้ามันดูดุหรือเปล่าหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
คือปล่อยหน้าแล้วปากคว่ำ
เคย
แต่ทรงปาก
อ่าใช่ค่ะ
แต่ก็ดูไม่
ทรงปากคุณบีไม่
ใช่
คว่ำ
คว่ำนะ
เคยเคยมีความคิดเคยมีความคิดว่าอยากจะไปทำปากฉีดปากด้วยซ้ำแบบเผื่ออยู่หน้านิ่งๆแล้วมันมัน
เอ้ยคุณเอ
ฉีดไม่ช่วยฉีดไม่ช่วยมันยังคว่ำ
จะดู อมยิ้มตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่แต่ว่าทรงปากคุณเอมันไม่ได้คว่ำนะทรงปากคุณเอมันมันยกนะ
ดูแล้วมันไม่คว่ำ อืม
มันไม่ใช่คนปากคว่ำนะคุณเออะ
ขอดูอีกทีได้เบิร์ตแต่หน้าดุไง
แต่แต่เราจะที่รูปที่คุณเอส่งมาให้ทีมงานเราอ่ะมันจะเป็นคุณเอตั้งใจถ่ายไงก็จะเก๊กหน้านิดนึง
แต่ตอนที่อยู่ในชุดฟอร์มอ่ะไม่ดุเลยนะหวานมากเลยนะ
ไหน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 ดูดู
ในชุดสูทอะเนี่ย
มันอาจจะตั้งใจยิ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะแต่เหมือนกับว่าเวลาเวลาเรานั่งทำงานหน้าคอมอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขายิ้มไง โอเค ต้องดูตำส้มตำ
แล้วเวลาคนที่เขาที่ที่เขาจะเข้ามาคุยกับเราเนี่ยแทนที่จะเขาจะมาคุยกับเราเขาไปคุยกับอีกคนนึงแทน
ครับ
เหมือนเขากลัวแล้วเขาก็อ่าก็มี feedback มานั่นแหละค่ะฝากเพื่อนมาบอกว่าอ่ามันมันมันที่เราเจอจังๆก็คือเหมือนกับว่าที่ทำงานเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนอ่าเหมือนมีตู้จดหมายให้เราคอมเมนต์ได้
เนี่ย จ้ะ
จากบุคคลภายนอกใช่ไหมคะมันก็
อืม
ค่ะ
จะมีมาบ้างว่า อ่าอยากให้พี่คนนี้ยิ้มบ้างจังบางทีไม่เห็นยิ้มแล้วเขาไม่กล้าเข้ามาคุยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบนี้มา
อ่า
แต่ในรูปยิ้มทุกอันเลยนะ
แต่จริงๆนะมันไม่มีจริงๆมันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
ถ่ายรูปไง
อืม
ก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงให้หน้ามันดูเป็นมิตรมากกว่านี้อะค่ะ
ทีมงานย้อนย้อนในกล่องข้อความขึ้นไปในนี้แหละรูปตำส้มตำอ่ะ อ่าดุแล้วเห็นไหม
อันนี้ตั้งใจตำไง
ก็นี่แหละ
<laughs> เวลาตั้งใจทำงาน
นี่คือหน้าตอนปล่อยเข้าใจป่ะ
เวลาตั้งใจทำงาน
ไอไอรูป
ฉันก็ว่าหน้าเขาทรงดุ
รูปอื่นน่ะยิ้มแล้วหวานแต่พอตำส้มตำรูปเนี้ย
หน้าทรงแบบ
เพราะว่าคิ้วเคิร์มันไปหมดเลยไง
คิ้วเคิ้วย่นตั้งใจตำเนี่ยเรียบร้อย
เนี่ย กลัวกลัวพริกกระเด็นเนี่ย
เนี่ยเราเห็นแล้ว
อืม
พยายามพยายามปรับบุคลิกด้วยอะค่ะอยากเป็นคนที่แบบดูน่าเข้าหา
แต่ว่าคนเรายิ้มตลอดเวลาก็
อืม
ก็บ้าเหมือนกันนะ
บ้าเข้าใจป่ะ
มันก็ต้องตามกาลเทศะนะ
คือ
ใช่
เคยลองถึงขนาดที่ว่านั่งหน้าคอมแล้วหัดยิ้มมุมปากอะค่ะแล้วมันดู
ดูแล้วในรูปก็เขาก็ฝืนๆ
อ๋อซ้อม
อึนๆ
น่ะ
ซ้อมยิ้ม
คือใช่ค่ะมันดูมันดูปลอมมันดูอึนๆมันดู
เออ
ยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วเราเคยเห็นหน้าตัวเองตอนที่หัวเราะแบบดูอะไรตลกแล้วหัวเราะป่ะมันแปลกไหมหน้านั้นอ่ะ
มันก็จะมีลืมส่งให้ทีมงานดูมันจะมีภาพที่แบบว่าเหมือนกับเวลาเราไปไปไปทริปไปอะไรอย่างเงี้ยของ
เออเออเออ
แล้ว มันมีภาพถ่ายมุมเผลอที่เราหัวเราะกากมันก็ก็ดูน่ารักดีสำหรับเรานะคะ
โอเคเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เอ่อ แล้ว คนที่สนิทกันที่ทำงานเนี่ยเวลาพอเขาเริ่มรู้จักเราแล้วอ่ะเราเราเป็นคนเฮฮาไหมหรือว่าเราเป็นคนยังไงในในกลุ่มที่ทำงานนะครับรู้ไหมหรือเราไม่มีใครคบเราเลย
โอ้มีค่ะ
<laughs> คนที่เขารู้เราแล้วว่านี่แค่หน้าดุอ่ะ
อ๋อก็อ่าอย่างที่ทำงานใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบเป็นเป็นฝ่ายแบ่งเป็นฝ่ายฝ่ายฝ่ายซึ่งในฝ่ายเราอ่ะมันจะมีอยู่สี่ห้าคนคนในห้องเราอ่ะคือสนุกเฮฮาเราคุยได้ปกติอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ อือฮึ อืม
แล้วก็สนุกแบบคุยคุยเยอะกว่าปกติด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกับคนอื่นหรือเปล่า
โอเค
การพูดการจาอาจจะน้อยลงหรือบางทีปฏิสัมพันธ์การแสดงออกทางสีหน้ามันเลยแสดงออกไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูไม่สนิทใจหรือเปล่า
อืม แล้วก็เนื้องานเราต้องพบเจอกับผู้คนด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วงานค่อนข้างที่จะเครียดด้วยเพราะมันเป็นเรื่องเอกสารเรื่องระเบียบบางทีมันก็ค่อนข้างเครียด
โอเคต้องรับแขก ต้องต้องเจอคนนอกไหมเป็นงานบริการไหมฮะต้องเจอประชาชนอะไรอย่างนี้ไหม
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อถ้าต้องเจอด้วยอันเนี้ยต้องต้องปรับ
คือบางทีอ่ะหน้าเราอ่ะมันเป็นกำแพงบอกที่แบบว่าอย่าเข้ามากวนตีนกูนะมึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเพราะเราต้องเจอหลายรูปแบบถูกไหม
อ่า
ใช่ค่ะแล้วงานมันด้วยเนื้องานเนี่ยอย่างอย่างที่บอกว่ามันเป็นค่อนข้างเครียดเพราะว่าทั้งเรื่องเอกสารเรื่องระเบียบกฎหมายบางทีมันมันเป๊ะมันต้องเป๊ะค่ะมันมันผิดพลาดไม่ได้เลย
อืม
อืม
แล้วบางทีคนที่เข้ามาคุยเนี่ยบางทีเขาต้องแก้เอกสารหลายๆรอบหลายๆรอบซึ่งบางทีการแนะนำของเราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราไปพูดกระแทกใจเขามากเกินไปหรือเปล่าซึ่งบางทีเขาก็ไม่ค่อยอยากเข้ามาติดต่อเราบางทีมาส่งงานก็ไปฝ่ายคนนึงมาส่งเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วงานมันก็เลย
อืม
ไม่เสร็จสักทีมันแก้ไม่เสร็จสักที
แสดงว่าคุณเนยต้องเป็นคนดุปะ
เออทีเนี้ย
ดุไหม
อืม
คนที่หน้าดุแต่ใจดีอีกอย่างหนึ่ง่
อืม ใช
แต่คนที่หน้าดุด้วยแล้วก็สตริกใน
ดุด้วย
ด้วย
หลายๆเรื่องด้วยเนี่ย
อืม
คุณเอต้องต้อง specific เข้ามาว่าจริงๆตัวเองเป็นแนวไหน
อืม ถ้าในความคิดส่วนตัวเนี่ยก็คือว่าเวลาคนที่เขามาปรึกษาหรือว่ามามาขอคำปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราให้คำแนะนำด้วยน้ำเสียงที่ดีนะคะ
อือหือ
ไม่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 ดุแบบนั้นก็คือให้คำแนะนำเพียงแต่ว่าอ่าอาจจะมีว่ามาแก้สองสามรอบเราอาจจะแบบอืมแบบนี้มันไม่ควรจะผิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ว่าใช้น้ำเสียงดุหรืออะไรอาจจะมี
อืมพูดยากจังเลยนะ
แบบนิดหน่อยบ้างอ่ะ
พูดยากจังเลย
อันนี้มันไม่ควรจะผิดแล้วนะ
ประโยคอ่ะเออประโยคอ่ะมันไอคำประโยคเมื่อกี้จริงๆ
อ่าประมาณอย่างนั้น
ไม่ไม่มัน
มันมันแรงได้นะ
เออ
ไม่แต่ถ้าใช้น้ำเสียงแล้วก็ก็เป็นคนใจดีก็พูดคำนี้ได้ใช่ไหม
แค่นิดเดียวอ่ะ ใช
อันนี้ไม่ควรจะผิดแล้วนะ
่
มันต้องอย่างนี้เลย
อ่ามันมันก็จะ
เพราะว่าอย่างนี้มัน
เขา
เขา
จะ
พูดได้
ก็มองไม่ถึงเบอร์นั้นหรือเปล่า
ก็
อันนี้ไม่ควรจะผิดแล้วนะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเพราะโดย meaning มันคือตำหนิ
ใช่ มันมันคือมันคือด่าเขาแล้วนะเนี่ยว่า
อืม
อืมค่ะ
แบบนี้ไม่ควรจะผิดอืม
อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้จะปรึกษาว่า
ก็คืออยากจะขอนำคำแนะนำมาค่ะว่าอ่ามันมันจะทำยังไงดีให้แบบเราดูเป็นมิตรขึ้นควรจะปรับ
โอเค
mindset ยังไงหรือมีวิธีแนะนำยังไงยังไงก็ได้อะค่ะที่มันดูน่าเข้าหามากกว่านี้อะค่ะ
โอเค ครับ ครับอ่ะถามใครก่อนครับ
เอาคุณต้นหอมก่อนเลยค่ะ
คุณมาถูกแล้วค่ะ เพราะว่าหอมคือฉายาอีนาบึงอีหยิง แล้วก็คือโดนด่าจากกลุ่มตลอดเวลา
เหรอ
เพราะเป็นคนหยิ่งจริง ๆ แต่การหยิ่งคือไม่อยากยุ่งกับใคร เป็นคนเหยียด เป็นคนแบบ
เอ๊ะ
เออใช่ เป็นคนเหยียด เป็นคนแบบไม่ได้ไม่ชอบอย่ามาเข้ามาในโลกของฉันอะไรเงี้ย แล้วคิดดูดีว่าคนแบบเนี้ยพอก้าวว่าเป็นดารา
ยิ่งยโสโอหัง
โอ้โห ก็เนี่ยเกลียดกูทั้งตึกเอไทม์อ่ะ
อืม
เออเพื่อนดีเจทุกคนเกลียดหมดเลย ตอนนั้นนะตั้งกลุ่มไลน์แล้วก็ด่าด่าด่าอะไรเงี้ย หอมใช้วิธีการ
ซึ่งทุกวันดีๆแล้วทุกวันนี้แล้วโอเค
ดีแล้วดีแล้วเพราะว่าพอพอทำงานกับคนอื่น
อ๋อโอเคโอเค อ่า
ดีว่าทำงานกับพี่แอนดี้เข็มพิมุก
อืมอืมอืม
เคยทำงานตอนที่เราเข้าวงการใหม่ๆยิ้มให้ใครวะ ยิ้มอะไรนักหนาวะ
พี่แอนดี้พี่แอน
อ่ะเพียนดี
ใช่เพราะ friendly
ดี้ก็โอ้ยน่ารัก
อืม
เพราะว่าไอ้นั่นก็มันมัน
เบอร์สุด
ใช่เบอร์สุดไอ้เราก็ซ้ายสุดเขาขวาสุด
เบอร์สุด เออพี่แอนดี้เบอร์สุด
แล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูต้องอยู่คนแบบเนี้ยมึงยิ้มให้ใครก็ตัดสินใจถามว่า
อืม
พี่ยิ้มให้ใครที่บันไดเลื่อน
อืม
อืม
เขาบอกใครเห็นหน้าเรายิ้มไปหมดเลย
ยิ้มไปก่อน
อืม
ยิ้มไปเลยเขาต้องรู้จักเราเขายิ้มไปเลยเขาหันมามองหน้าเรายิ้มเลยนี่นี่บอกโหคนบ้าแล้วต้องมาทำงานร่วมกับบุโกะ
อืมอืม
เออหอมก็เลยใช้วิธีการโอเคไม่มีใครเข้าหากูเลย
อืม
กูเอ่อทุกคนเกลียด
อืม
จะไม่ร่วมงานด้วยแล้วก็โอเคก็เลยลองหาไอดอลของตัวเองว่าลองทำเป็นบุโกะสิ ใช่กูมีเป็นทำเป็นบุโกะอยู่
สวมสวมการแสดง
ใช
ซ้อมเป็นบุ๊ก่โกะอยู่เหรอ
คือหาไอดอลให้ตัวเองว่าเราจะทำเหมือนใคร
อืม
เราก็มีบุโกะเรามีอาตุยตอนนั้น
อืม
เวลาเราจะโกรธใครเราจะนึกถึงว่าถ้าเป็นอาตุยอาตุยจะโกรธไหมอาตุยจะไม่โกรธนะอะไรเงี้ยหอมอ่ะก็ก็ลดความ
อืม อืม
fierce ลงมาส่วน ส่วนมาทำใหม่ๆก็จะเป็นแบบบุโกะเลยว่าสวัสดีค่ะ <laughs> ก็เริ่มเปลี่ยนตัวอย่างนี้คือพยายามเป็นบุโกะแรกๆฝืนมากเอาจริงๆเพราะมาจากสังคมผู้ชายสังคมกีฬา
อืม
แต่ตอนหลังอะพอมันทำแล้วเรามีเห็น reaction ของคนที่แบบเขาเข้ามาคุยกับเราเหมือนที่เขาเข้ามาคุยกับบุโกะอะ
มันก็ดีขึ้นจริง
อืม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 
เออมารู้สึกว่าเออมันดีขึ้นเนี่ยลองลองหาไอดอลไหมคะคุณเอเช่นแบบว่าใครที่รู้สึกว่าเออคนนี้มีเพื่อนเยอะอะเราลองเป็นเขาดูไหม
อืม
เออแรกๆมันจะฝืนแรกๆยากมาก
คือจริงๆอะค่ะที่ที่พี่ในห้องอะจะมีคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้หญิงผู้หญิงอยู่ยิ้มตลอดเวลาแบบ
เออ
เป็นผู้หญิงมากๆเลยเราเคยลองแล้วแต่แบบมันดูฝืนๆ
มันฝืน
ยังไงไม่ใช่ค่ะมันบอกไม่ถูกจริงๆเราก็ไม่ใช่คนอ่อนโยนอะไรมากนะคะแต่ก็ไม่ใช่คนก้าวร้าวอะค่ะพยายามอยู่ค่ะตอนนี้ก็ยังพยายามอยู่
อ่าใส่คำหนึ่งคำไว้ในใจอันนี้หอมใช้บ่อยๆมากเลยนะคะคือคำว่าเมตตา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังหงุดหงิดกับอะไรสักอย่างเราเรานึกถึงคำว่าเมตตาปุ๊บหน้ามันจะยิ้มออกเองค่ะอันนี้คือเสียงเอออันนี้คือสิ่งที่หอม หอมใช้นะคะกับตัวเองนะคะ
ค่ะ
อืมอ่ะท่านต่อไปค่ะ
ใครคะคุณเอ
เอาคุณเติ้ลค่ะ
เอาจริงๆ ถ้าพี่ดูรูปคุณเอนะ ที่ทีมงานส่งให้ พี่ไม่รู้สึกเลยว่าคุณเอเป็นคนดุจริง ๆ นะ
เวลายิ้ม
ใช่เหมือนว่าเออแต่เพราะพอรูปมันส่วนใหญ่มันจะเป็นรูปยิ้มอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้คุณเอทำแล้วมันไม่ได้ฝืนด้วยนะ ในความรู้สึกพี่นะ มันก็ยิ้มดูแบบยิ้มจริงใจยิ้มยิ้มแบบเออปกติเลยอ่ะแต่ทีเนี้ยถ้าคุณเอรู้สึกตัวว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเราอาจจะดูมีมีอะไรบางอย่างที่คนอื่นจะรู้สึกว่าเราดุพี่ว่าคุณเอก็ต้องพยายามฝืนในสิ่งที่ตัวเองเป็นนิดนึงเพราะว่าเพราะตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่ามันเป็นปัญหาถูกไหมล่ะ ถ้าคุณเอจะปล่อยให้ตัวเองเป็นธรรมชาติแบบคุณเออ่ะมันก็จะเป็นปัญหาต่อไป มันก็จะไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งสิ่งที่พี่หอมพูดอะถูกเลย คือพี่เคยได้ฟังไอ้ครูฝนที่เขาสอนบุคลิกภาพอะ
เออเนี่ยกำลังจะบอกให้ไปครูฝน
เขาบอกว่าร่างกายเราอะมันฝึกได้นะ
อืมค่ะ
จากเป็นคนไม่ยิ้มอะแต่มันฝึกตัวเองทุกวันให้ยิ้มอะ
ครูฝนให้คาบตะเกียบ
สมมติ คิด
ใช่
<laughs> คิดซะว่าเวลาเราเจอใครสมมติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่หน้าหน้าจออันนั้นอาจจะเครียดหรือจัดการอะไรก็ได้ แต่ถ้าหันไปเมื่อไหร่แล้วตาเรามองใครแล้วเห็นเขาว่าเขามองมาหนูแค่ขยับมุมปากให้มันยิ้มอะทำทุกวันร่างกายมันจะชินเอง แล้วพี่ว่าจากที่มันเหมือนมันอาจจะฝืนเชื่อเถอะมันจะชินเอง แล้วข้างในหนูจะตามออกมาเองว่าหนูจะยิ้มให้เขา
อืม
มันทำได้ แต่ว่าคุณเอต้องต้องพยายามบังคับตัวเอง อย่าบอกตัวเองว่ามันฝืนน่ะ มันฝืนน่ะ เพราะมันต้องฝืนไงคุณเอ เพราะตอนนี้สิ่งที่คุณเอเป็นน่ะ
ใช่
มันไม่ไม่ work อยู่ เพราะคุณเอก็อยากปรับปรุงตัวถูกไหม
ค่ะ
เออ คือจริงๆอ่ะพี่จริง ๆ ถ้าให้แนะนำแบบแบบปกติก็คือ ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวเองหรอกแบบเป็นตัวเองนั่นแหละ ก็ช่างหัวมัน
อืม
เดี๋ยวใครรู้เขาก็รู้แต่ว่าตอนนี้คุณเอรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอยู่แล้วเราอยากแก้ไขเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแก้ไขเราก็ต้องพยายามค่ะ
อืม
ซึ่งเรื่องอย่างเงี้ยมันทำได้
มันเป็นเรื่องของสังคมแล้วอะเออฉะนั้นเราเราควรจะเปลี่ยนตัวเอง
ใช่มันมันทำได้ใช่ มันมันแค่ยกปากคือเรายิ้มอ่ะ เพราะว่าในรูปคุณเอยังทำได้อย่างอย่างสำหรับพี่มันคือธรรมชาติมากเลยนะ มันไม่ได้ดูว่าผู้หญิงคนนี้ยิ้มแบบฝืดหรือแค่นยิ้มอะไรตรงไหนเลยนะ
แล้วมันเป็นการหลอกสมองอย่างหนึ่งว่าเรามีความสุขด้วยนะรู้ปะ
ซึ่งอย่างนั้นอ่ะสมมติถ้าคุณเอยิ้มให้กล้องได้ตอนนั้นคุณเอคิดอะไรอยู่ตอนยิ้มให้กล้องอ่ะที่รูปถ่ายใน
อืม
Facebook อ่ะ
ก็คิดว่ามันควรจะมีรูปดีๆไปโพสต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างนี้เลยเวลาคุณเอมองเขาก็คิดว่าอยากให้มีความทรงจำเราก็คือรูปลักษณ์ที่ดีๆ
ยิ้ม
ที่เรายิ้มให้เขาอ่ะ อยากให้เขาจดจำในสมองเขาแบบนั้นน่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะช่วยได้ เพราะตอนเนี้ยเขาก็คิดว่าอุ้ยคุณเอดุไม่อยากเข้ามาคุย แต่ถ้าเราลองปรับยิ้มให้เขามองเขาแบบมีอะไรคะแล้วก็ยิ้มให้เขาพี่ว่าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเราเรายิ้มให้กล้องอ่ะ เราอยากให้คนหลังกล้องรู้สึก เออเราอยากให้คนที่ดูรูปนี้รู้สึกดีเช่นเดียวกันเราอยากให้คนที่มองเรารู้สึกดีแบบเดียวกันเลยมันฝึกได้นะคะจริงๆแล้ว
แล้วน้ำเสียงดูแข็งไปไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้หนูพูดกับพี่หนูไม่เออพี่ไม่รู้คือตอนนี้พี่เลยไม่รู้สึกว่าเอ้ยพี่เลยไม่รู้ว่าตอนหนูเป็นตอนอยู่ในออฟฟิศอะหนูเป็นยังไงเพราะตอนนี้เวลาหนูพูดกับพวกพี่หนูก็พูดปกติน่ารักก็ดูเป็นคนมีแบบมารยาท
เท่าที่คุยไม่รู้สึกนะไม่รู้สึกนะ
ก็ทำให้ตัวเองเสียงบางกว่าดีนิดนึงเสียงไม่ออกจากอกเสียงเมื่อไหร่ในทางจิตวิทยาถ้าเสียงออกจากอกคือกำลังวางอำนาจอยู่
พูดจานิ่ม หรือหรือว่า
ลองขึ้นมาที่คอดูค่ะ
หนูอาจจะชินว่าเหมือนแบบพอเวลาคนเข้ามามันมีแต่ปัญหาที่ทำให้หนูต้องแก้อะไรเงี้ยหนูอาจจะอย่างที่พี่หอมบอกต้องเมตตา
อืม หนูสร้างกำแพงอ่ะเออเมตตาไป
ต้องคิดว่าเขาไม่รู้อ่ะ
อืม
เหมือนเราช่วยเขาอ่ะต้องแบบเนี้ยเพราะหน้าที่เรามันก็คือให้ข้อมูลให้ช่วยเขาถูกไหมล่ะคะ
หรือถ้ากำลังโกรธกำลังหงุดหงิดอยู่อ่ะแค่ฉีกยิ้มเลยสมองจะจำว่าโอ้นี่คือช่วงเวลามีความสุขอยู่ <laughs> เออยิ้มแค่กล้ามเนื้อยิ้มอ่ะสมองมันจะคิดว่ามีความสุขแหละ
จะวีดเมื่อไหร่ก็ไม่ได้
ยิ้ม
เออไม่ได้
อืม
เรากำลังทำสิ่งนี้อยู่เรากำลังมี
อืม
mission อยู่ว่าเราจะไม่ดุอ่ะ
แล้วถ้าเขาน่ารัก reaction น่ารักกลับมากับเราอ่ะเราจะรู้สึกดีมากเลยนะ
อืม
ลองดูฝึกหอมหอมก็ฝึกใช้เวลาเลย
อ่ะพี่เผือกค่ะ
ก็ ผมผมยึดจากรูปตำส้มตำเป็นหลักนะครับ
<laughs> อันนี้ first impression คือตำส้มตำ
<laughs> ฉันจะ ฉันอยากกินส้มตำแล้วเนี่ย
ใช่เพราะว่าเลื่อนผ่านแล้วเออโอเคนึกออกแล้วถ้าเวลาที่เราไม่ได้ยิ้มอ่ะก็ต้องยอมรับว่าบางทีสรีระหน้าคนจะดูเหมือนพี่ตุ๊กกี้อ่ะพี่ตุ๊กกี้ถ้าไม่ยิ้มอ่ะเขาเคยบอกว่าเขาเขาโดนว่าว่าหยิ่งว่าว่าอะไรเพราะปากเขาคว่ำ
คน
แต่ตุ๊กกี้ยิง ตุ๊กกี้เป็นคนยิง
ไม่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 หมายถึงว่า
ที่คนเข้าใจผิด
เอ อ
เขายิงเขาเป็นคนยิง
ครับ ครับครับ เพราะฉะนั้นโอเคเมื่อกี้มีข้อความหนึ่งในแชทที่ผมก็คิดว่าจะบอกเหมือนกันคือเคยได้คุยกับ call center
อ่า
เขาจะตั้งกระจกเล็กๆไว้ด้านหน้าที่มองเห็นหน้าตัวเองตลอดเวลาเวลาที่เขาคุยโทรศัพท์กับกับลูกค้าเขาจะเห็นหน้าตัวเองอยู่ตลอด
อืม
นั่นนั่น call center นะนั่นคนที่ไม่ต้องใช้หน้าในการรับแขกนะใช้
แต่
อืม
แต่เสียง
แต่เสียง
แต่ว่าการยิ้มการแสดงออกของหน้าตามันส่งผลต่อเสียงต่อการพูดคุยหมดเลยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีกระจกสักบานหนึ่งแล้วก็
อืม
วางไว้ที่โต๊ะเราทำเหมือนเราเป็นคนรักสวยรักงาม แต่ก็เหลือบๆดูอะว่าฉันเผลอปากคว่ำหรือเปล่าฉันเผลอหน้าดุหรือเปล่าเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่างานเรามันต้องเจอกับลูกค้าด้วยอะสิทีนี้ถ้าเป็นงานบริการแล้วลูกค้าเขาเข้ามาบางทีเขาก็ไม่ได้รู้จักเรามาก่อนเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเราจริงๆตัวตนเราเป็นคนเฮฮาหรือถ้าใครสนิทกับเราเราเป็นคนน่ารักนะเราแค่เป็นคนปล่อยหน้าแล้วหน้ามันดูดุเผลอขมวดคิ้วบ้างบางทีคนเราเพลินๆอ่ะมันเผลอขมวดคิ้วมันเผลออาทำงานมันเผลอใช่ปะเขา
แล้วมันแก่เร็วด้วยนะอืม
เออเขาไม่รู้อ่ะบางทีอาจจะต้องมีมีตรงเนี้ยคอย คอยเตือนตัวเองไว้แล้วก็ถ้าคิดว่ามันเป็นปัญหาจริงๆไปฝึกได้เนี่ยไปลงกับเพื่อนคุณเติ้ลน่ะคุณอาจารย์ฝนน่ะ
Pronality นะคะคุณเออยู่กรุงเทพเปล่า
เขาก็มี อยู่กรุงเทพไหมฮะ
ไม่
ไม่ค่ะอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อโอเคถ้างั้นฝึกได้ผมว่าตอนนี้ใน
อ๋อ
YouTube ก็มีการเทคนิคหลักการฝึกบุคลิกภาพการฝึกยิ้มมีผมว่ามี
อืม เดี๋ยวบองพี่คนพี่ผู้หญิงคนนั้นอะที่เราเจอบ่อยๆอะเออ
อ่า บางทีเราไม่ได้แบบดู YouTube แล้วเรียนแบบเลยนะเราดูหลายๆอันแล้วประมวล
อ่ะที่มันเหมาะ
ประมวลเอามาเป็นของเราอ่า
เออดาราคุณแอป คุณแพนเออดูคุณแอปไว้บ่อยๆอะ
อ่าดู
follow คุณแอปไว้
ดูพวกสอนบุคลิกภาพนี่แหละอย่างโรงเรียนของเพื่อนคุณเติ้ลเนี่ยคุณฝนน่ะเขาให้เหมือนคาบตะเกียบไว้
ค่ะ
ให้ปากมันในนี้เลยใช่ไหม
ใช้ปากคาบตะเกียบไว้ให้จินตนาการว่าเราคาบตะเกียบอยู่วันนั้นน่ะลูกศิษย์เขาเพิ่งมาสอนผมในอีกรายการหนึ่ง
อืม
โอเคโรงเรียนนี้บอกให้คาบตะเกียบอีกโรงเรียนนึงบอกให้อาจจะบอกอีกอย่างนึงเราลองเอาทุกอย่างมาผสมผสมให้กลายเป็นตัวเราทั้งหลายทั้งมวลแล้วผมว่าการปล่อยหน้ายังไม่เท่า inner
อืมข้างใน
อืม ถ้าสมมุติว่าแวบแรกเขารู้สึกว่าเราดุแต่พอเราเงยหน้ามาเจอเขาแล้วเราสวัสดีค่ะบางทีแค่ประโยคแรก
อืม น้ำเสียงอะไรทุกอย่าง
น้ำเสียงแรกประโยคแรกเขารู้เลยว่าเราไม่ได้เป็นคนดุอ๋ออุ๊ยพี่เขาเหมือนดุเลยเขาจะรู้ทันทีภายในประโยคแรกเลย
อืม อืม
ซึ่งพี่มองว่าเอไม่ได้น่าดุนะเออะดุ
อืม
เพราะเขาเข้ามาคุยแล้วแล้วแล้วเขารู้ยังรู้สึกว่าคนเนี้ย ไม่น่าเข้าหาเอดุ
อ่า อ่า
อืม
ไอ้จริงๆอย่างอย่างประโยคที่บอกว่าไม่น่าผิดอีกแล้วอะเนาะจริงๆมันพูดมันพูดให้ซอฟก็พูดได้นะเหมือนว่า
เออ ใช่เออ
อืม
ไม่น่าผิดอีกแล้วเนาะอย่างเงี้ยไม่น่าผิดอีกแล้วนะอย่างเงี้ย
ไม่ soft ยังไงก็ไม่ soft รูปประโยคไม่
<laughs> ไม่ซอฟเหรอ
soft
ไม่น่าผิดอีกแล้วนะอย่างเงี้ย
ตำหนิอยู่ เออ
ก็ต้องปรับทั้งวิธีพูดทั้งน้ำเสียงทั้งทุก
เออ
ใช่ ใส่คำว่าเมตตาไว้ในจิตใจ
เลยใช่ไหม
ค่อยๆคุณเอคนเรามันมันปรับไม่ได้แบบวันนี้พรุ่งนี้หรอกมันต้องค่อยๆทำให้มันชิน
อืม ใช่คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะ ไม่ใช่ มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ